วันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมพิเศษที่น่าสนใจนะคะจะเป็นงานเฉลิมฉลองโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินค่ะงานสําคัญในครั้งนี้จะจัดขึ้นที่วัดพัคโคในจังหวัดสงขลานะคะนอกจากพิธีสําคัญตามความเชื่อของบรรพบุรุษโนราเรากําลังจะได้เห็นการแสดงโนราบันเทิง และมีเวทีพูดคุยถึงอนาคตของโนราหลังขึ้นทะเบียนยูเนสโกค่ะตอนนี้มีการจัดเตรียมเวทีต่างๆพร้อมกันไปถึงไหนแล้วตรวจสอบกับคุณกฤติธาดีมีรายงานสดจากจังหวัดสงขลาเช่นค่ะ ค่ะคุณวันวิสาคุณเจษดาคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่วัดพระโคแล้วนะคะซึ่งพื้นที่ด้านหลังเป็นโซนจัดนิทรรศการค่ะรวบรวมหลากหลายองค์ความรู้เกี่ยวกับโนรานะคะซึ่งช่วงค่าแบบนี้ยังเห็นว่ามีทั้งครูโนรารวมถึงนิสิตนักศึกษามาจัดเตรียมบูธในโค้งสุดท้ายเพื่อให้พร้อมที่สุดค่ะสําหรับงานสําคัญในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงเย็นค่ะมีการซ้อมใหญ่เป็นการซ้อมรําของโนรานับร้อยชีวิตเลยนะคะเพื่อเตรียมตัวค่ะที่จะรําถวายหลวงปู่ทวดและก็ทวดนวลทองสําลี หลายคนมาด้วยแรงศรัทธานะคะและอยากจะสืบสารโนราต่อไปค่ะหลังจากที่พิธีอันเทินชวดนวนทองสำลีนั้นได้ห่างหายไปสองปีเพราะสถานการณ์โควิด1 9ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องๆหลายๆสถาบันค่ะทั่วภาคใต้ได้มารําร่วมกันหลังจากซักซ้อนม,มานานนับเดือนค่ะจากคลิปต้นแบบท่ารําที่ออกแบบโดยอาจารย์ธรรมนิตนิคมรัฐครูโนราอุโสครูและสิทธิ์นะคะมีการน,นัดหมายกันค่ะทุกวันช่วงค่าหลังเลิกเรียนต่อท่ากันผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะแสดงถึงความพยายามแม้ในยามสถานการณ์โรคระบาดหักไม่สามารถหยุดความศรัทธาของลูกหลานโนราได้ค่ะ โดยวันนี้น้องๆวัยมัธยมถึงมหาวิทยาลัยนะคะอย่างเช่นโรงเรียนนาทวีวิทยาคมเดินทางมาไกลค่ะกว่า100กิโลเมตรจากอำเภอนาทวีมาซ้อมใหญ่และค้างคืนกันที่วัดพระโคกค,ค่ะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับงานเฉลิมฉลองโนราภุ่ิปัญญาแห่งแผ่นดินเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะเวลาประมาณ9นาฬิกาสนาทีจะมีโนรานับร้อยชีวิตนะคะมาร่วมรำโนราถวายเป็นพุทธบูชาหลวงปู่ทวดและทวดนวลทองสมลีซึ่งมีตำนานเกี่ยวข้องกับต้นสายบรรพบุรุษโนรา ที่ลานหน้าพระสุวรรณมลิกเจดีศีรัตนมหา,าธาตุวัดราชประดิษฐานหรือวัดพระโคตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมกับบทร้องที่อาจารย์ธรรมนิตแต่งขึ้นพิเศษนะคะจากทํานองนางเดินเพื่อถวายหลวงปู่ทวดและทวดยายหมีโดยเฉพาะนํามาเผยแพร่ครั้งแรกในงานสําคัญครั้งนี้ค่ะนี่จึงเป็นโอกาสพิเศษนะคะที่ทั้งโนราและผู้ที่ศรัทธาอยากมาร่วมพิธีค่ะ ็ภูมิใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานนะคะของทวดยายหมีก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มางานนี้แล้วก็มาฉลองงานใหญ่ด้วยโยโกนอันจุลีเมทวดยายมีผู้ศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานมาทวทิดนี้ลูกหลานมาทวทิศมาจากหาไหนไม่ได้เสมือนน้องถ้า บทครูสอนท่าดั้งเดิมซึ่งเด็กที่รำนราราจะต้องเรียนรู้เรื่องท่าเหล่านี้เอาถ้าดั้งเดิมมาใส่ท่ารำให้สดกลองแล้วก็กล,กลมกลืนกับบทที่เต็กใหม่ครับเนื่องจากว่าเป็นจังหวะช้า,ชาๆดีท่ารำเลยเน้นความสวยงามครับเพราะฉะนั้นสําคัญอยู่ที่การขับร้องซึ่งการขับร้องนี้ใช้นราสายทิพย์สนิทสินซึ่งเป็นนราผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาดี รงกับโรงไปรอแล้วก็ผสมชุดนัะจะมีความสวยงามด้วยครับแล้วก็เขาเป็นราที่มีชื่อเสียงของภาคใต้ด้วยครับอีกส่วน พันของการรำโนราเฉลิมฉลองวันพรุ่งนี้นะคะก็คือวงดนตรีประกอบการรำค่ะได้นิสิตคณะศิลปรกรรมศาสตร์นะคะดริยังาสตรไทยมอทักษินมาร่วมบรรเลงต่างคนต่างมีเชื้อสายโนรากันนะคะพร้อมกับบอกว่ามีความผูกพันค่ะกับดนตรีโนรากันมาตั้งแต่เด็กๆทําให้เลือกเรียนาาสายนี้ฝึกหัดค่ะทั้งปีทับกลองมงชิงและแตะหลังเรียนจบหวังจะสืบทอดดนตรีท้องถิ่นซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการแสดงโนราค่ะ ของภาคใต้ของเราเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกแล้วก็ประเทศไทยก็ได้รู้จักกันหมดครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจครับผมก็มีครับผมแต่ว่าแบบแต่ละคนก็เป็นนักดนตรีอิลป์ใช่ใช่ครับผมส่วนใหญ่จะเป็นนักดนตรีอิสระครับผมคุณเด็กคนที่เข้ามาเรียนเป็นเป็นเป็นยังไงครับเป็นลูกหลานโนราอยู่แล้วหรือเป็นคนที่สนใจเรื่องดนตรีไทยนีใช่ครับเป็นตั้งสองอย่างเลครับผมตั้งสองอย่างต้องมีคนสนใจแล้วก็มีเชื่อสายด้วยครับผม วาระสําคัญเมื่อโนโราก้าวจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากลขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกจึงเป็นที่มาของงาน2วัน2คืนนะคะความพร้อมในวันนี้ยังได้เห็นการสร้างโรงครูโซนิทัศการและศิลปะจากช่างท้องถิ่นค่ะ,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 ะอย่างเช่น<ะ>การแทงหยวกนะคะมีลวดลายใหม่ที่สื่อถึงโนราค่ะที่มีเอกลักษณ์ท่ารำ เช่นท่าเขาควายทุกนํำมาออกแบบเป็นลายหยวกประกอบเป็นเบญจาที่จะประดิษฐานของทวดยายหมีนะคะซึ่งก็ได้ฝีมือช่างท้องถิ่นที่ผ่านงานหลวงมาแล้วนำโดยดำรงร่องลายไทยเป็นช่างแทงหยวกสกุลสงขลาค่ะส่วนพื้นที่นิทศกาลนะคะบริเวณพิพิธภัณฑ์วัดพระโคค่ะนอกจากจะสอนพื้นฐานการได้รำโนรายังมีไฮไลท์สำคัญนั่นคือนิทศการนับโยอสาวย่านลูกหลานโนราค่ะซึ่งอาจารย์ธรรมนิติคมราชนโนราอาุโสบอกว่าเป็นการสืบสายตระกูลโนราครั้งแรก ในเมืองไทยก็ว่าได้แถมยังมีเวทีเสวนานะคะที่ทาให้เห็นว่าเพียงแค่ท่ารําและแบบแผนพิธีกรรมก็สามารถสืบย้อนกลับไปได้ค่ะว่ามีครูโนราเป็นใครสืบทอดมาจากโนราสายไหนหวังให้คนในและคนนอกวงการโนราได้เดินทางมาชมนะคะ แจ้งกำหนดการสักหน่อยค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะพิธีอัญเชิญทวดยายหมีเริ่ม8มง30นาทีนะคะช่วง12นาฬิกา30นาทีค่ะเปิดเวทีเสวนาต่อด้วยการแสดงโนราบันเทิง1 0นาฬิกานะคะพิธีกรรมโนราโรงครูโดยมีโนราไข่น้อยดาวจรัสินทำวิธีบึกโรงยำนกชุมรังค่ะช่วง2ทุ่มนะคะพบกับการแสดงโนราร่วมสมัยคณะวโนราโทนสมพงษ์น้อยดาวรุ่งที่เวทีใหญ่นะคะ ลเวทีโนราบันเทิงค่ะจะดําเนินควบคู่ไปกับเวทีโนราโรงครูนะคะซึ่งคุณผู้ชมเองอสามารถมาร่วมงานได้ที่วัดพระโคจังหวัดสงขลานะคะหรือว่าถ้ามาไม่ได้สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้หลายช่องทางค่ะทาง YouTube ไทย PBS นะคะหรือว่าถ้าเพจ f a c e b o o k ค่ะไปที่เพจไทย PBS หรือว่าเพจไทยบันเทิงไทย PBS ค่ะและนี่คือบรรยากาศการเตรียมความพร้อมของงานเฉลิมฉลองโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินที่สงขลาค่ะขอบคุณคุณกฤริษฐาครับ าการสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามข่าวในพระราชาสำนักกับคุณชินะไดมีชัย